วันนี้มีปลาเนื้ออ่อน งามงอนอ่อนแอนกว่าใคร นงรามสามตัวบักใหญ่ ดีใจได้กินปลาเนื้ออ่อน โอ้ยโอ้ยดีใจได้กินปลาเนื้ออ่อน คำถามจะทำไรดี ฉู่ฉี่ผัดฉ่าว่าไง คำตอบปรอบปรอบมอบให้ ใครใครก็ฉู่ฉี่ฉู่ฉี่ไม่ว่าใครใครก็ฉู่ฉี่ฉู่ฉี่ประเดิมเริ่มแช่พริกแห้ง หอมแดงกระเทียมเตรียมตำ พริกอ่อนหั่นก่อนเด้อหำ ไม่ตำหำนำไปปั่น ใครขี้เกียจตำให้หำนำไปปั่น <laughs> ชิวชิวใส่ผิวมะกรูด ตาขุดหัวข่าตะไคร้กะปิเม็ดผักชีไทย เทใส่ได้จ้ากะทิ ปั่นแล้วดีสีสันสดใส กระทะสิจะตั้งไฟ เครื่องใส่คนให้แตกมัน น้ำปลามากะน้ำตาล ปลาชั้นใส่พีหลีไฟ เนื้อปลาชั้นใส่ไปพีแล้วหลีไฟ ปลาสุกคลุกใบมะกรูด ที่สุดพริกฝอยลอยไว้ โหระพามาละปิดไฟ เนื้ออ่อนใสแซบหลายใหญ่ตา มันขาดอะไรกันวะ มันขาดอะไรกันวะ อ๋ออ๋อไอ้ยาขาดยากะใส <laughs>